ทางกระทรวง ดีอีเอส เขามีการออกมาเตือนภัยนะครับให้กับพี่น้องประชาชนรู้เท่าทันนะครับขอความร่วมมือผู้ที่ให้บริการโทรศัพท์มือถือนะครับกำหนดหมายเลขบวก697นำหน้าเบอร์โทรเพื่อให้เป็นจุดสังเกตให้ประชาชนป้องกัน ในการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพนะครับหากขึ้นต้นด้วยเบอร์นี้เนี่ย สมควรที่จะรับไหมนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านนางสาวนพวรรณหัวใจมั่นโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฝ่ายการเมืองเปิดเผยนะครับว่าจากกรณีปัญหามิจฉาชีพโทรศัพท์เข้ามาหลอกลวงประชาชนขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงดิจิทัลเนี่ยประสานความร่วมมือกับกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเพื่อจะแก้ไขปัญหามิจฉาชีพโทรศัพท์เข้ามาหลอกลวงประชาชน โดยจะกำหนดเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวก697ซึ่งการโทรเข้ามาจากต่างประเทศด้วยการโทรผ่านอินเทอร์เน็ตเกือบทั้งหมดจะเป็นมิจฉาชีพเนื่องจากการโทรผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นไม่ต้องมีการลงทะเบียนเบอร์โทรหรือการยืนยันตัวตนเหมือนอย่างการเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์มือถือจึงทำให้เป็นช่องทางของมิจฉาชีพในการใช้ช่องว่างนี้เนี่ยโทรเข้ามาหลอกลวงประชาชน นะครับ ทางโฆษก ดีอีเอส ก็บอกว่าต้องขอบคุณทางกสทช.ที่ออกมาตรการผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายใส่เครื่องหมายบวกนำหน้าเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศเพื่อให้เป็นที่สังเกตของประชาชนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังอย่ารับสายป้องกันการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับ หากแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหรือส่งข้อความเข้ามาประชาชนเนี่ยสามารถแจ้งหมายเลขโทรศัพท์กับทางเครือข่ายมือถือของท่านเพื่อตรวจสอบพร้อมกับบล็อกเบอร์ดังกล่าวได้ในทันทีนะครับนี่ก็เป็นการแจ้งเตือนจากทางกระทรวง ดีอีเอส นะครับหากคุณผู้ชมมีเบอร์ปริศนาโทรเข้ามาแล้วมันขึ้นต้นด้วยบวก697นำหน้านะครับก็ไม่ต้องไปรับนะครับตัดสายทิ้งไปหรือว่าทางที่ดีเนี่ยก็บล็อกเบอร์ไปเลย เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีหมายเลขแบบนี้ ขึ้นต้นด้วยบวก697โทรเข้ามาก็คือเบอร์โทร คิดไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับเพราะว่ามันอาศัยช่องว่างตรงนี้ นะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงนี้โทรเข้ามาหาเรานะครับเพราะว่ามันไม่ต้องลงทะเบียนซิมนี่ก็เป็นการ เรียกว่าเป็นการ ปรับแผนนะครับในการที่จะ ตอบโต้กับมิจฉาชีพที่มาในหลากหลายรูปแบบในยุคปัจจุบันนี้นะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ